3โครงการใหญ่ Management Trainee รอบเดือนกรกฎาคมจะเริ่มมีการคัดเลือก process แล้วมีอะไรบ้างใครจะไปฟังให้ดีถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกด repost บอกต่อเพราะหลายคนยังไม่รู้ว่า Management Trainee คือโครงการปั้น talent ซึ่งเด็กรุ่นใหม่จบใหม่สามารถมีรายได้สูงเติบโตไปเป็น Management Level ได้ จากการคว้าโอกาสเหล่านี้มันคือการแข่งขัน ซึ่งมันมีอยู่ 3 โครงการที่เดือนกรกฎาคมจะเริ่ม process การคัดเลือก 1 โครงการ Management Trainee ของ L'Oreal L'Oreal วางการจ่าย 50K บวก แล้วการคัดเลือกสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด ซึ่งเนื้ออย่างแรกเลยเราต้องสอบตัว Pulsify Pulsify มีอายุ 1 ปี ถ้าเคยสอบไปแล้วคุณจะสอบใหม่อีกไม่ได้ เพราะคะแนนมันจะยึดอันเดิม ส่วนถ้าใครยังไม่เคยสอบรอบนี้คุณต้องสอบให้ผ่าน เพราะว่าอะไรคะแนนจะอยู่ติดตัวคุณไป 1 ปีพลาดไม่ได้ Pulsify หลังจากนั้นจะได้ทำข้อสอบ AI Interview ค่ะ นี่คือ L'Oreal ด่านแรก ด่านที่ 2 ถ้าคุณผ่านในรอบเดือนกรกฎาคมเช่นเดียวกันค่ะ จะมีการคัด HR Interview ในรอบเดือนกรกฎาคมซึ่งหลังจาก 15 กรกฎาคมน่าจะมีการคัด HR Interview แล้ว แล้วหลังจากนั้นรอบเดือนสิงหา L'Oreal จะมีการเรียก Assessment แล้วก็ Final แล้วก็จะแจ้งผลผู้สมัครนี่คือ L'Oreal ซึ่งวางการจ่าย 50K บวก prefer มากๆกับคนที่เคยเป็น intern กับเขา แต่ถ้าไม่เคยมี intern กับเขาไม่เป็นไรสมัครได้เขาเปิดกว้าง แต่ถ้าดีควรมีประสบการณ์ทำงานไปสัก 2 ปีนี่คือสิ่งที่เขาขอ แต่จบใหม่ถ้าจบโทสมัครได้เลย 2 โครงการ Management Trainee ของ Central Associate ซึ่งเป็น 1 โครงการที่พี่ลักก็แนะนำมากๆ Central เครือเซ็นทรัลมีการรับ Management Trainee ทั้งหมด 1 ปีคือ 8 โครงการ เยอะมากที่สุดในประเทศไทย ถ้าคุณอยากเห็นว่าองค์กรไหนในประเทศไทยที่จะขับเคลื่อนโลกใบนี้คือองค์กรที่มี Management Trainee เพราะว่าอะไร ต่อไปนี้หลังจากนี้เขาจะมี Management Trainee ไปเป็น manager อยู่ในองค์กร นั่นคือสิ่งที่เขา groom มาตั้งแต่เด็กจบใหม่ groom ตั้งแต่เด็กจบใหม่จนเป็นผู้บริหารคุณจะเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ในเซ็นทรัลนี่คือองค์กรที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงเพราะพี่ลักจะบอกว่าชื่นชมในเซ็นทรัลนะแล้วก็เชียร์ว่าถ้าคุณอยากโตกับเขาเขาเปิด MT ตั้ง 8 โครงการคุณคิดดูว่าเขาจะ groom NP ที่ดีขนาดไหน แล้วจะบอกว่าของ Central Associate นะ ถ้าเขายังไม่ปรับเรื่องของสวัสดิการคือ ถ้าจำไม่ผิดคือทุก 6 เดือนมีการปรับฐานเงินเดือนให้ 8%เฉพาะ Management Trainee นะ ถือว่าดีมากๆ ฐานก็คือ 50K บวก แล้วมีการปรับอีกทุก 6 เดือนแปลว่าอะไร คุณจบโครงการ 2 ปีคุณจะมีฐานเงินเดือนจริงประมาณ 70K มันจะเป็นประมาณนั้น ซึ่งสูงมากนะ คุณอายุ 25 คุณมี 70K แล้ว นั่นคือสิ่งที่มันดีมากๆ ซึ่ง Central Associate การคัดเลือกกระบวนการทุกอย่างเป็นออนไลน์ทั้งหมด คุณจะอยู่ต่างประเทศ คุณจะอยู่ต่างจังหวัด คุณจะอยู่อังกฤษสวิตเซอร์แลนด์ หรือคุณจะอยู่ที่ไหนอุดรธานีเชียงใหม่ คุณสามารถเข้าร่วม process การคัดเลือกแบบออนไลน์ได้เลย ซึ่งเขารับคนที่จบปริญญาโทแล้วงานหลังบ้าน มันคืองานที่เขารับส่วนใหญ่เป็นงานหลังบ้าน ซึ่งถ้าเราไปถึงรอบ final มันจะมีสายให้เลือกเยอะมาก เกือบ 20 สายคือเยอะมาก 10 กว่าสายอ่ะ ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าของ Central Associate จะมี process อะไรบ้าง ด่านแรกคุณต้องทำข้อสอบ HSL HSL บวกกับในส่วนของ AI Interview ซึ่งถ้าจะฝึกไปฝึกจากแบบฝึก self test 130 ข้อไอชุดเดียวนั้นนะ คุณใช้ได้กับทุกโครงการเลย คือพลาดไม่ได้จริงๆนะแบบฝึกมันใกล้เคียงมากๆ คือแทบจะเหมือนเลย คุณแค่ต้องไปรู้วิธีการว่าทำยังไงตอนเจอโจทย์มันจะไม่ตกใจ เพราะข้อสอบพวกนี้มันจับด้วยเวลาถ้าทำข้อสอบไม่ผ่านคุณไม่ได้ไปต่อในรอบไหนเลยนะ Management Trainee คือการแข่งขันนะคือถ้าคุณอยากจะเห็นว่าตัวเองคือเป็นเลิศเอกตทัคคะเนี่ยคุณต้องแข่งขันเข้า MT ให้ได้ คุณจะภาคภูมิใจในตัวเองมาก ซึ่งหลายคนอย่างน้องในคลาส 7 Day เข้าได้ 2 โครงการ 3 โครงการ นั่นเป็นการบอกว่าทุกโครงการยอมรับเราไปว่า เราเป็นคนที่มีความสามารถแล้วทุกๆคนเนี่ยการันตีเราเป็นพร้อมๆกันหลายโครงการน่ะผ่านไปเป็น 10 ตา ทุกคนมองเห็นว่าเราเป็นคนมีความสามารถ นั่นแหละคือสิ่งที่ยืนยันตัวเราแล้วพอเราเป็นแบบนั้น มันจะมั่นใจภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้น อนาคตพอเราจะขึ้นเป็น management level มันถูกมองเห็นมาตั้งแต่ตอนเราเป็นเด็กแล้วอ่ะพอเรา groom มาเรื่อยๆโตไปกับเขาอ่ะคุณจะเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูง แล้วก็สามารถเป็น management level ที่ดีได้เพราะอะไรเขาจะ groom คุณให้เป็น management level ที่ดี ในอนาคตโครงการต้องการปั้นสิ่งนี้อ่ะไปต่อ Central Associate คัดอะไรบ้างหนึ่งก็คืออย่างที่บอกว่า จะคัด HSL บวกกับการทำ AI interview ถ้าผ่านจะได้ไปต่อรอบ HR interview ซึ่งบางทีปีนี้อาจจะสลับกันนะ เขาอาจจะ HR ก่อนแล้วมาคัดสอบ หรือจะคัดสอบก่อนค่อย HR มีโอกาสที่จะสลับกันได้ แล้วหลังจากนั้นพี่ลักษณ์ถ้าใครผ่านจะไปการทำการ assessment ซึ่ง assessment เนี่ยมันคือการที่เขาให้คัดออนไลน์ผ่านระบบ HSL นะ ที่ Central Associate เป็นที่เดียวในประเทศไทยที่รุ่นปี 2024 คัดออนไลน์ทั้งหมดแล้วการคัดการทำงานกลุ่ม คัดผ่านระบบ HSL คือเป็นระบบมันถูกจับด้วยระบบ ซึ่งปีที่แล้วยังใหม่อยู่ แต่ปีนี้คิดว่ากรรมการแล้วก็น้องๆเองน่าจะสามารถที่จะคุ้นเคยกับ tool ต่างๆ เหล่านี้ ก็คิดว่าถ้าเขายังใช้เหมือนเดิมก็น่าจะคัดออนไลน์ผ่านระบบ HSL เหมือนเดิมนะ ถ้าผ่านอีกจะไปรอบ final ซึ่งกระบวนการ process เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องสอบเนี่ยภายในเดือนมิถุนากรกฎาไม่เกิน 15 กรกฎาต้องได้สอบแล้ว หลังจาก 15 กรกฎาน่าจะมีการเรียก HR interview หลังจากนั้น assessment คิดว่าคือปีนี้เขารับช้าลง 1 เดือนนะ แปลว่าอะไร คิดว่าเดือนสิงหาน่าจะมีการทำสิ่งที่เรียกว่า assessment หลังจากนั้นปลายเดือนอาจจะมีการเริ่ม process การคัดเลือกที่เป็นในส่วนของ final interview เพราะฉะนั้นเซ็นทรัลน่าจะเป็นประมาณนี้ อยู่ต่างประเทศสมัครได้หมดนะ ใครที่จบปริญญาโทที่ต่างประเทศยังไม่ได้บินกลับมาพี่ลักษณ์หรือมี plan ว่าพี่ลักษณ์หนูจะจบเดือน 9 นี่แหละเดือน 9 ปีนี้นี่แหละพี่ลักษณ์แนะนำว่าลองสมัครเข้าไปดูนะเผื่อเขายืดหยุ่นให้เพราะจริงๆพวกเราจะจบแล้ว คิดว่ารอบเดือน 9 เนี่ยเริ่มงานทัน คิดว่าเขารับไปรุ่นนี้ น่าจะเริ่มงานช่วงประมาณตุลาคมหรือพฤศจิกายนนะนี่คือน่าจะเป็นรอบเริ่มงานของตัวเซ็นทรัลเพราะฉะนั้น ถ้าจบก่อนนี้ลองยื่นสมัครเข้าไปได้เลยเพราะการคัดเลือกมันคัดออนไลน์โอเคไหมอ่ะนั่นคือ Central Associate สุดท้ายโครงการที่ 3 ค่ะ Voyage Voyage เป็นของตัวโรงแรมนะ Marriott International Voyage เปิดรับตั้ง 12 สาย ซึ่งพี่ลักษณ์ไม่แน่ใจการวางการจ่ายของ Voyage เลย แต่ใดๆคือพอรับเยอะอย่างเงี้ยคือก็เลยไม่มั่นใจการจ่ายเพราะถ้ารับเยอะ budget มันต้องทุ่มก็ประมาณไปเยอะมาก ก็เลยคิดว่าใดๆนะควรเรียกไปประมาณ 50K บวก อย่างน้อยๆกลางๆ ควรอย่าต่ำกว่า 50K เพราะว่าบอยอินเตอร์มันควรจะต้องจ่ายกันประมาณนี้แหละวันพี่ลักจะบอกว่าใครสนใจของ Voyage สมัครเข้าไปได้เลย Voyage ตอนนี้กำลังทำ AI Interview อยู่ ซึ่งพี่ลักกำลังรอดูว่าปีนี้ Voyage จะมีคัดอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะปรึกษาที่จะไปที่นี่เป็นนักเรียนในคลาสเป็นนักเรียนคลาสสอนสดหรือเป็นนักเรียนคลาสออนไลน์แคปจอมาปรึกษาแต่รอบได้เลยพี่ลักก็รอลุ้นว่า Voyage จะมีคัดอะไรบ้าง ซึ่งปกติการคัดมันมีแค่การคัด HR interview การทำงานกลุ่ม assessment แล้วก็มี final ซึ่งนี่คือ process ปกติของทุกที่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น 3 โครงการนี้ในรอบของเดือนกรกฎาคมคิดว่าจะเริ่มมีการทำในส่วนของการทั้งสอบ ทั้งเรื่องของการทำ assessment HR และ assessment แล้วก็ final จริงคิดว่าน่าจะเป็น final รอบเดือนสิงหาคม เพราะฉะนั้นใคร 3 โครงการนี้ที่จะไปนะ แนะนำว่าคุณต้องเตรียมความพร้อมแล้วนะ ใครจะไป L'Oreal Management Trainee CZ โปรแกรมใครจะไป Central Associate ใครจะไป Voyage แนะนำว่าในรอบเดือนมิถุนายนคุณควรจะเรียนให้จบแล้ว ซึ่งรอบเดือนมิถุนายนพี่ลักษ์ยังรับสอนถ้าเป็น7 day อีกไม่เกิน 3 ท่านนะ แล้วก็จะบอกว่าภายในวันที่ 25 มิถุนายนของแต่ละเดือนพี่ลักษ์ก็จะคือแต่ละเดือนเนี่ยถึงวันที่ 25 พี่ลักษ์จะปิดสอนแปลว่าอะไร คุณต้องเรียนให้เสร็จก่อนวันที่ 25 เพราะไม่งั้นมันอาจจะไม่ทัน ส่วนใครที่บอกว่าไม่เป็นไรคืออาจจะรอเรียนต้นเดือนหน้า ถ้าต้นเดือนหน้านะพี่ลักษ์มองว่าคุณต้องเรียนให้จบคลาสก่อนวันที่ 15 กรกฎาคม เพราะไม่งั้นทุกอย่างจะเริ่มคัดเลือกที่เป็นรอบ HR interview แล้ว